สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมพามาอัปเดตต้นพืช ซึ่งผมได้ทำได้สำเร็จแล้ว และเคยทำคลิปให้ทุกท่านชมไปหลายคลิปแล้วนะครับ วิธีการทำให้ต้นมะละกอต้นเตี้ย ต้นมะละกอที่ต้นไม่เตี้ยนะครับ ต้นสูงชะลูดขึ้นไปด้านบนเห็นไหมครับ ไม่ค่อยติดผล ติดผลก็เก็บผลยาก เราตัดได้แบบนี้เห็นไหมครับ ลองเข้ามาดูใกล้ๆ ถุงซึ่งผมได้คลุมไว้ด้านบน ป้องกันอากาศเข้า ป้องกันน้ำเข้าได้ดี และต้นมะละกอซึ่งผมได้ตัดนะครับ ตอนนี้แตกกิ่งก้านสาขาออกมาแล้วครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าต้นมะละกอถ้าเราทำแบบนี้ ต้นมะละกอของเราไม่ตายแน่ แต่จะกลับมาติดผลได้ ติดผลดกและต้นเตี้ยเก็บผลง่ายด้วยครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีในการขยายพันธุ์พืช และทำให้ต้นพืชของเรานะครับ ติดผลได้ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งวิธีครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีในการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการควบแน่นต้นพืช เห็นไหมครับ การควบแน่นกิ่งพันธุ์แบบนี้นะครับ เป็นการขยายพันธุ์พืช ซึ่งผมได้ทำคลิปให้ทุกท่านชมไปแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับ ผ่านไปหลายวันแล้ว กิ่งพันธุ์ของเรายังสดชื่นอยู่เลยครับ ไม่เหี่ยวเฉาไม่ตาย และต่อไปจะเป็นกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์นำไปปลูกได้เลยครับ และการทำแบบนี้นะครับ ถ้ากิ่งพันธุ์เราเหลือ เราสามารถนำไปขายได้ราคาเลยนะครับ 2 วิธีนี้นะครับ ช่วยเราประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จาก 2 วิธี การทำให้ต้นพืชที่ไม่ติดผล ต้นสูง กลับมาติดผลได้ ติดผลดก ต้นเตี้ยทำแบบนี้อย่างต้นมะละกอเลยครับ และการขยายพันธุ์พืชแบบนี้ครับ คือการควบแน่น เราทำได้เองในการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่นแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องซื้อกิ่งพันธุ์ แต่เราสามารถมีกิ่งพันธุ์ไปปลูกเพื่อรับประทานถ้าเหลือเราก็นำไปขายได้ครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม การทำการเกษตรไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับ การทำการเกษตรจะเป็นเรื่องง่ายเลยครับ